หมอมีได้ไหมหมอ
โรงพยาบาล คนสงมาได้ทุกคนเลยไปเลยออกไปได้แล้ว
โปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารที่ชิดขอบในชานชาลาที่หนึ่งเพื่อความปลอดภัยของท่านกรุณาถอยห่างจากเส้นขาวของท่าน
ถึงถ้าพอว่ารถ เกงรถกระบะเข้าไปจอดบอกผมก็จอดไม่ได้ ถูกไหม ถึงบอกว่าคนมาเตือตัวคนมา
เราเห็นดูตั้งที่ เราปรับแป้ง ผมว่าอ่ะคอยช่วยบอกคนเดี๋ยวเรารู้จักว่าทีละ
เข้าใจนะครับ แล้วอันนี้ว่ามา
ก็คือมีปัญหาเรื่องการเข้าคิวการแย่งลูกค้าซึ่งมันไม่เป็นระบบถูกต้องไหมพี่
ถูกต้องครับผม
ทีนี้มันก็ แจ้งมาว่าอยากจะได้ระบบแบบเหมือนกับดอนเมืองที่มีการเข้าคิวกันคนมาปุ๊บอยู่มาใช่ไหมจะไปสมมติจะไปเซ็นทรัลเซ็นทรัลปุ๊บก็มีการไป อย่างเงี้ยมันจะเป็นระบบแต่ว่าที่ระบบเราเนี่ยตอนนี้เราใช้ระบบยังไงอยู่
โอเค
อ่า
ผมขอพูดให้หมดเลยนะ
อ่า
ใครก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้
อ่า
เรื่องที่ได้เกิดเพราะไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแล
อ่า
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่
ผมเสนอไปแล้วว่า ทางออกขอให้มีทางเดียว
อืม
ทำไมคุณต้องสร้างสองทาง ผมเสนอไปแล้วว่า เข้าทางออกทางหนึ่งถูกต้องไหม
อืม
ผมเสนอแต่เขาไม่ทำ
อืม
ถามว่าใครผิด พวกผมผิดตรงไหน
คืออันเนี้ยคือเป็นที่ระบบ
เป็นที่ระบบที่เขาไม่ทำให้พวกผม ผมบอกแล้วว่า คุณผิดคุณเข้าทางนี้ออกทางนี้ทุกคนก็มาอยู่ฝั่งนี้หมดตรงนู้นจะไม่มีใครไปอยู่เขาก็ไม่ทำอะไรก็มาโทษแต่พวกผม
อ่า อืม อืม อ๋อคือ
อยากถามว่าคำว่ามาเฟียที่พวกผมให้พวกผมมามันคืออะไร
อืมอืม
พวกผมไม่ได้จ่ายสวยให้ใครแม้แต่บาทเดียว
อืม
รถไฟไม่เคยมาเก็บตังค์พวกผมตำรวจไม่เคยเก็บตังค์พวกผมท้องที่ไม่เคยเก็บตังค์พวกผมอสไม่เคยเก็บตังค์พวกผม
อืม
พวกผมไม่จ่ายเงินให้ใครแม้แต่บาทเดียว คุณต้องไปถามทุกคน ด้วย เพราะว่าอะไรก็มาลงที่ รถรับจ้าง
ครับ
รถรับจ้างมันไม่ได้ชั่วทุกคนทุกอย่างมีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดี แต่ขอร้องอย่าใช้คำว่ามาเฟียคำว่ามาเฟียพวกผมไปเก็บเงินใครไปรีดเงินใคร ไปเอาอะไรของใครนั่นคือคำว่ามาเฟียแต่พวกผมอยู่สถานีรถไฟ คนที่ให้ข่าวคนที่ทำอะไรต้องถามเขาให้หมดก่อนว่ารถรับจ้างเนี่ยมันร้ายอะไรบ้างไหมมันไปรังแกใครบ้างไหม ผมก็ขอแก้ข่าวแค่นี้เพราะว่าผมขอไม่รู้กี่รอบแล้วว่าให้เปิดทางนี้ให้ออกทางนี้แต่เจ้าหน้าที่รถไฟเขาไม่ทำแล้วผิดที่ใคร
อ้าวก็เดี๋ยว
ตรงนู้นพี่อย่าให้จอดตรงหน้าเสาธงมันมีจอดอยู่2-3 คันผมเห็นทุกเช้า
โอเคจอดสองสามคันนี้ พวกผมจะไปด่าไปไล่ถ้าผมโดนต่อยใครรับผิดชอบ นี่มันต้องเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่แล้วรถ2-3 คันนั้นของใครของในคิวพี่ไหมหรือของใครครับ
ของนอกคิวไหมหรือว่า
ของนอกคิว
ของนอกคิวอ๋อจอดนอก
อ๋อ
ครับผม
control
เพราะมันมีอยู่ตรงนู้นอีก2-3 คัน
ใช่แล้ว
ใช่แต่คนนี้เดือดร้อนคือนี่
คือพอเขาคิดว่าเป็นคิวนี้คิวนี้
ถูกต้องครับผม
ก็อย่างนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวผมมอไซค์นี่ คือ พวกผมไปดูแลไม่ได้เพราะเขาไม่มีตัวหลัก
อืม
เข้าใจไหมผมไปเลยเดี๋ยวมันชกปากมันเรื่องเลยเพราะ เราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม
อ่าครับ
แล้วตรงนี้มันเป็นเรื่องของสถานี ที่จะบริการบริหารอย่างไรจัดการอย่างไรกับจุดตรงนี้ไม่ใช่ว่าพอมาเหมารวมตุ๊กๆมอไซค์ คือมอไซค์พวกผมจะมีอยู่3 คนที่คอยดูแลอยู่นะ
ไม่ตุ๊กตุ๊กไม่ตุ๊กตุ๊กมา
ครับ
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กๆยัดมานี่นี่ เนี่ยครับมาเลยเนี่ยครับพวกผมอยากเป็นคนดูแลอยู่คือพวกผมคุยกันได้เพราะผมจะมีโทษทาสของผมใครทำผิดในคิวผมจะสั่งตัด1 อาทิตย์ 15 วัน
อันนี้ของพี่ยักษ์นี่เฉพาะตุ๊กตุ๊กอย่างเดียว
ทุกๆอย่างเดียวครับผมพวกผมดูแลทุกๆอย่างเดียวคือผมก็ต้องการให้จัดระเบียบนะคือให้จัดระเบียบมันก็ดูดีแต่เหมือนผมก็ท้อไปวันก่อนก็ใช่ไหมเพราะว่าคือทางนู้นปิด ไอ้ข้าวอย่างเดียวปิดตายออกทางนี้
โปรดทราบค่ะ
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางกับขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 451เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีสุไหงโกลก
ซึ่งเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับคือ ท่านี่ฮะทางแก้ไขเอาเองนะ พวกผมไม่คุยไม่ได้ นอกจากว่าปีเรียกใครที่ว่าเป็นแกนนำมอเตอร์ไซค์ จะเป็นผู้ดูแลมอเตอร์ไซค์เรียกก็ไปคุยเถอะ
และขบวนรถเร็วขบวนที่ 169เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลา
นะ คือทุกตอนไม่ทุกตอนกับพวกก็ไม่รู้เรื่องนะคือเรียกไปคุย คือแต่ทางไงผมไปรับผิดชอบต่างหมดไม่ได้ครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เปิดจำหน่ายตั๋วแล้ว
คือผมเนี่ยรับผิดชอบแต่ทุกๆที่ที่มากันครับ
กรุณาติดต่อซื้อตั๋วได้ที่ห้องจำหน่ายตั๋วค่ะ
อยู่ในการดูแลของผมต่างๆคน
โปรดทราบค่ะ
พี่ยักษ์กอจี
มันเป็นเด็กจุกไว้แต่ทุกผมถามแต่ทุกต่อยนี่
คือเข้าใจไหมคือไอ้นะไอ้รถเครื่องเนี่ยกับเขาห้าแกนนำมันต้อง3 คน วันนี้เขาจะดูแลอยู่ในการควบคุมของเขา
สัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่าง
ฐานะขนส่งเราก็จะมาจัดคิวจัดอะไรได้
จริงๆแล้วเราก็ประชาสัมพันธ์พวกปลามาตลอดนะเรื่องรถไฟดำเรื่องมาวิ่งลักษณะ
ครับ
ป้ายเหลือง
ก็คืออันนั้นไม่ว่ากันแต่ว่าคือถ้าเราทำให้ถูกระบบเขาก็อยากทำป้ายเหลือง
ขึ้นไปสรุปตรงนี้ก็ได้ครับจะได้นำเรียนผู้ว่าด้วยครับ
ได้
ลงมาใหญ่มาเลยครับ เอาลงมาใหญ่มาเลยครับลงมาใหญ่เลยมาใหญ่นี่ ลงมาใหญ่นี่ครับลงมาใหญ่ เอาลงมาใหญ่
ให้มาเหลือจางทำมีกันนั้นไปตรงครับตรง
กรุณาถอยห่างจากเส้นขอบธงสีขาวด้วยค่ะ ขอความกรุณาจากขบวนรถ โปรดทราบค่ะ ทางที่1ออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีสิ่งของที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน On platform number 1.
สามสอง
นั่นเลยครับ
ในการเข้ามานะครับเจ้าที่แก้ปัญหาหลายฝ่ายทั้งกรอมนครับทางขนส่งเองก็ดีนะครับทางปกครองแล้วก็ตำรวจแล้วก็รวมถึงนายสถานีนะครับที่มาแก้ปัญหานะครับก็ได้ข้อสรุปก็คือที่มีปัญหาเนี่ยครับก็คือมีปัญหา2อย่างก็คือในส่วนของตุ๊กๆนะครับแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ทีนี้ในส่วนของตุ๊กๆเนี่ย ดูท่าทางปัญหาจะน้อยกว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างนิดนึงเพราะมีนายคิวมีหัวหน้าคิวอยู่3ท่านด้วยกันนะครับก็มาแก้ปัญหาก็คือจากสรุปคร่าวๆเนี่ยอาจจะเป็นที่ระบบ มันไม่ดีนะครับระบบในการรับส่งผู้โดยสารต่างๆไม่ดีอย่างเช่นมีการปล่อยให้ผู้โดยสารเนี่ยมีเข้าออกได้หลายทางนะครับ ดังนั้นทำให้เกิดการแย่งลูกค้ากันของรถตุ๊กๆหรือว่าของรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับก็ได้ประสานกับ ท่านนายสถานีแล้วนะครับก็รับปากว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีการปล่อยโดยสารแค่ฝั่งเดียวนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการรับส่งผู้โดยสารนะครับ ทำให้ตุ๊กๆเนี่ยสามารถจัดคิวได้แล้วก็จะไม่มีการจอดรถเพ่นพ่านกันนะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ก็ ยังไม่มีกลุ่มก้อนเหมือนตุ๊กๆนะครับตุ๊กๆเนี่ยเขามีกลุ่มก้อนมีนายคิวแรงต่างก็สามารถควบคุมกันได้นะครับส่วนมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะทำที่จอดของมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหาหัวหน้าคิวนะครับในการจัดการ บริหารต่างๆนะครับเพื่อจะไม่ให้เข้าไป ในสถานีนะครับครับผมครับ ตอนนี้ถ้าเกิดจัดระบบเรื่องทางออกเนี่ยได้นะครับก็สามารถทำในระบบต่างๆได้ทันทีนะครับรถตุ๊กๆแต่ผมว่าน่าจะโอเคกว่าก่อนนะครับส่วนมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวจะรวบรวมเพราะว่ายังมีมอเตอร์ไซค์ที่เขาเป็นป้ายขาวดำอยู่แต่ว่าเขาอยากจะทำป้ายเหลืองนะครับแต่ว่าติดหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับยุ่งยากดังนั้นเนี่ยก็ผมรับปากแล้วว่าเดี๋ยวจะประสานรวบรวมรายชื่อมอเตอร์ไซค์นะครับที่เป็นป้ายขาวดำเนี่ย เพื่อจะประสานขนส่งโดยตรงนะครับเพื่อจะออกป้ายเหลืองเมื่อออกป้ายเหลืองได้แล้วเนี่ย ระบบชื่อต่างๆเนี่ยมันก็จะเข้าในระบบเราก็สามารถที่จะคัดกรองนะครับ คนผู้โดยสาร คนขับรถนะครับมีการ ตรวจสอบมีอะไรต่างๆได้ทำให้ระบบมันดีขึ้นครับผมครับนี่แล้วนะครับก็คือถ้า ในคิวเนี่ยครับอย่างเช่นมันเป็นพรบรถขนส่งนะครับก็ผู้ตรวจการขนส่งก็รับปากแล้วว่าเราเนี่ยทางตำรวจหรือว่าทางสถานีเนี่ยสามารถที่จะส่งเรื่องไปนะครับเพื่อลงโทษอย่างเช่นพักการใช้ใบขับขี่หรือพักการใช้รถต่างๆได้ครับครับ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่าเป็นรถตุ๊กๆเนี่ยครับขึ้นไปแย่งผู้โดยสารบนชานชาลา ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ประสานมาทางผม แล้วก็ไปได้ประชุมตั้งแต่เมื่อวันจันทร์แล้วก็ที่ประชุมเล็ก ได้มีมติกันว่าวันนี้วันพุธเนี่ย 9:30 จะลงมาดูหน้างานแล้วก็จัดระเบียบก็ได้ ทางตำรวจ ขนส่งแล้วก็อำเภอเทศบาลมาเป็นส่วนร่วมในการจัดระเบียบครั้งนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ด้วยดีครับ ก็ฝาก ตำรวจไว้แล้วว่าถ้าเกิดมีปัญหาเราก็ประสานกันโดยตรง ก็ปัญหาการแย่งผู้โดยสารการ ขึ้นไป บนชานชาลาน่าจะลดน้อยหรือว่าหายไปก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงแรกน่าจะประมาณสักเดือน2 เดือนก่อนน่าจะรู้ผลครับขอบคุณครับ
ค่ะในส่วนของการบริหารจัดการที่จอดรถสำหรับผู้โดยสารที่มาใช้บริการ
ผู้โดยสารจะจอดฝั่งข้างหน้าโรบินสันครับจะมีป้ายบอกทุกจุดว่าผู้โดยสารจะเป็นจอดฟรีถ้าเป็นคนนอกจะจอด วันละ10 บาท มันใกล้นิดเดียวดูครับเนี่ยจากตรงนี้ไปตรงนี้ประมาณสัก20 เมตรได้ครับไม่น่าจะไกลสำหรับผู้โดยสาร จอดสะดวกครับมีรั้วล้อมรอบเข้าออกทางเดียวสะดวกกว่ามาจอดข้างนอกกว่าผู้โดยสาร
ที่บอกว่าจะมีการทำทางเข้าออกทางเดียวเรามั่นใจไหมคะว่าเราจะสามารถควบคุมในการออกได้ทางเดียวตามที่ได้คุยกันไว้
ก็ต้องไปเน้นย้ำการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรฟ.อีกครั้งหนึ่งครับ
นี่คือตุ๊กๆปัญหามันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องตุ๊กๆนะครับ เพราะว่าพวกเราจะ จัดระเบียบและคุยกันเองได้ทุกคนปกติจะคุยกันได้หมดเพราะจะอยู่ในระเบียบอยู่ในกฎเกณฑ์หมด เราไม่มีผลประโยชน์อะไรคือเราช่วยกันทำแต่นั้นไม่มีผลประโยชน์ไม่มีค่าอะไรไม่มีเราไม่ได้เก็บค่าอะไรคือให้ดูแลช่วยดูแลกันทั้ง45 คันนี่แหละครับ
พี่ช่วยบอกกฎระเบียบคร่าวๆหน่อยไหมพื้นฐานเรามีกฎระเบียบอะไรยังไงร่วมกันบ้าง
คือกฎระเบียบของเราถ้าใครทำผิดกฎขั้นแรกเราจะสั่งพัก1 สัปดาห์ถ้าหนักไปคือไปตามขั้นตอนบางทีถ้าใส่ชื่อ คือสุดๆแล้วในเมื่อสมาชิกทั้ง45 คนลงเห็นแล้วเราจะเพิกถอนออกจากคิวโดยจะตัดออกจากคิวไปโดย ไม่มีข้อกังขาเลยทั้งสิ้นนะครับ
ตัวอย่างความผิดนี่ยังไงบ้างครับ
โทษของความผิดคือตอนแรกเราต้องมองของความผิด ในกรณี ไปทะเลาะวิวาทกับคนโดยสารเราก็ตอนแรกเราสั่ง7 วันนะคุณหยุดขับรถไปก่อน7 วัน ถ้ามีอีกเราก็ไปตามขั้นตอนไปตามระบบจนไปถึงการเพิกถอนคุณก็หมด สิทธิ์ในการมาวิ่งที่วินตรงนี้แล้วคิวตรงนี้นะครับ แต่กฎระเบียบของพวกผมแต่พวกผมก็ช่วยกันดูแล คือผมคนเดียวก็ไม่ได้สมาชิกทั้ง45 คนนี่แหละช่วยกัน คือช่วยประคับประคองช่วยกันดูแลคิว เพราะว่าเราวิ่งกันมาเป็น 30-40 ปีแล้วครับไม่ใช่ว่ามันเพิ่งเกิดมามันเกิดมานานมันอยู่คู่สถานีมานานตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นทวดนี่มารุ่นหลานแล้วครับรุ่นเหลนแล้ว นะครับ
แล้วปัญหาระหว่างคิวอื่นนะคะมีไหมยังไงบ้าง
ปัญหาระหว่างคิวอื่นไม่มีครับเพราะทุกคนต่างวินนี่เขาจะเข้าใจ คือวินอื่นคิวอื่นนี่เราเข้ามาก็โอเคมาส่งคนก็ไปเราจะไม่มีปัญหาระหว่างคิวต่อคิวเขาก็ไม่รับคนหน้าคิวเราพวกเราก็ไม่รับคนหน้าคิวเขาเพราะปกติของพวกผมเนี่ยจะจอดอยู่ระเบียบแบบนี้รับเวลารถเข้าอย่างเดียว นะครับนอกจากในกรณีที่ว่า เหมือนบางทีในกรณีคนโดยสารไม่คุยว่าค่าโดยสารแพงสมมติว่าปกติเราเก็บหน้าหอคน20นะครับบางทีพี่คนเดียวผมขอ30ได้ไหมผมบอกเลยเขาก็โอเคในเมื่อเขายินยอมเราก็ไปถ้าเขาไม่ยินยอมเราก็ไม่โอเคนะครับ ที่เขาไปเที่ยวพูดต่างๆนานาเป็นมาเฟียคือมันไม่จริงครับเรื่องนี้ไม่ คือมันไม่ใช่ประเด็นนะที่ผมอยู่มาผมขับมาตรงนี้ตั้งแต่30 กว่าปีแล้วผมอยู่มาตรงนี้อยู่ตานี้ ย้ายมา3ที่แล้วอยู่รถไฟ
แล้วอยากจะให้ทางภาครัฐหรือว่าทางผู้ว่าหรือว่าทางรถไฟเขาช่วยเหลือหรือว่าแนะนำอะไร
คือตอนนี้คือเรื่องการช่วยเหลือคือเราไม่ได้มองไปตรงนั้นครับเพราะพวกผมคือพยายามจะช่วยเหลือกับตัวกันเองเหมือนเนี้ยเหมือนในความของผมสมาชิก ครอบครัวสมาชิกคือมีการเสียมีการทำอะไรเราก็มีเงินในส่วนตรงนี้ในส่วนของสมาชิกเนี่ยจะไปช่วยเหลือกัน
แล้วอยากจะเรียกร้องให้เขาแก้ไขยังไง
คือตอนนี้เราไม่คือให้แก้ปัญหาเรื่องระเบียบครับ
ทำไง
เรื่องระเบียบคือระเบียบปกติเราก็จัดถูกต้องอยู่แล้วคือทางภาครัฐจะไม่มีปัญหากับพวกเราอยู่แล้ว ใช่ไหมเหมือนสถานีก็เหมือนกันสถานีรถไฟเขาก็เรียกผมไปคุยเราก็ยอมรับตามเงื่อนไขในเงื่อนไขที่เรารับได้ นะ
ในเรื่องราคา ค่าโดยสารล่ะคะ
คือ ค่าโดยสารมันอยู่ที่การตกลง สมมุติในกรณีเราเขาไปสนามบินเราบอกว่าพี่300ไปได้ไหมไปไม่ได้ก็โอเคถ้าก็บอกโอเคไป300ตรงในสนามบินนี่เราสมมุติให้ฟังนะสมมติเราไปหน้าหอคนเท่าไหร่คนละ20 บาทโรงพยาบาลใหญ่คน20พี่คนเดียวผมขอ30ได้ไหม40ได้ไหมถ้าก็บอกโอเคคนเดียวไปเลยไปคืนนี้โอเคมันอยู่ในการระหว่างตกลงเราไม่ได้ไปฝืนว่าผมต้องเก็บ100เก็บ50คือบางคนก็มา20แต่ข้างหลังทำไมก็เสีย30ผมบอกพี่วันนั้นพี่ไปคนเดียวนะพี่คุยกับผมแล้วตกลงแล้วใช่ไหมนี่ราคาค่าโดยสารนะครับ คือเราเก็บระยะตามเส้นทางครับ
เรายืนยันว่าหาดใหญ่ค่าโดยสารไม่โหดแน่นอน
ไม่โหดแน่ครับคือบางคนก็ไป บางคนก็จะไปประนามแบบนู้นแต่ว่าในกรณีพี่มาคนเดียวน้องไปส่งพี่เลยไหมพี่ให้50 บาท พี่ให้ผม100พี่ไปไหมโอเคผมไปครับ แต่ถ้าปกติคือรายทางคน4-5 คนเราก็เก็บ20ปกติโรงพยาบาลก็20นะครับ คือนี่แหละผมอยากจะคุยปัญหาตรงนี้ผมอยากว่าคือหนึ่งประเด็นในกรณีที่ผมเจอมาวันนั้น เขาบอกว่าทำไมไม่ให้จอดเพราะว่าพี่จอดตรงนั้นได้ไหมครับตรงนี้เดี๋ยวตุ๊กๆมันมาจอดนะเดี๋ยวผมจะร้องเรียนสถานีผมจะร้องเรียนแบบนู้นผมบอกว่าพี่ป้ายผมลงทุนตามป้ายมาเป็นพันนะที่จอดตุ๊กๆตรงนี้จราจรก็มาตีเส้นให้ผมแล้วแต่ผมให้คุณจอดตรงนั้นให้จอดในนะครับนะไม่ใช่จอดข้างนอกเนี่ยจอดในพี่จอดมาซื้อตั๋วไปเดี๋ยวเพราะว่าจอดได้เลยพี่คือเขาจะมองเราเป็นมาเฟียว่าขู่ไม่ให้จอด คือเมื่อก่อนจอดตรงนู้นผมบอกว่าพี่อย่าจอดพวกผมเนี่ยคอยพยายามบอกว่าอย่าจอดพี่เดี๋ยวโดนปรับ900เขาก็ไม่เชื่อนะ แป๊บเดียวก็โดนปรับ เขามาจะมองว่าพวกผมมาเฟียสั่งปรับผมมีอำนาจไปสั่งปรับที่ไหนผมบอกคุณแล้วเมื่อกี้ว่าอย่าจอดเขาไม่ให้จอดจริงๆ คือทุกคนในคิวจะพยายามบอกหมดว่าพี่อย่าจอดนะเดี๋ยวเขาปรับ900พี่ปรับ900จริงๆบางคนเดินไปส่งญาติไปเรียกกลับมาโดนล็อกล้อแล้ว แล้วเลยเขามามองเราว่าทำไมไม่ให้จอดเป็นมาเฟียหรือยังไงอันนี้นี่มุมมองของเขาแต่ถามพวกผมจริงๆเนี่ยทุกคนนะถามดูได้เลยพยายามบอกว่าพี่ไปจอดฝั่งนู้นนะเขาไม่จับมันไปจอดฝั่งนี้นะริมตรงนั้นได้ถ้าว่างบางทีผมก็ให้จอดข้างในถ้าช่วงเย็นรถมันจะน้อยแล้วเห็นไหมช่วงเช้ารถมันเต็มมันจะจอดไม่ได้ครับถ้าช่วงเย็นบางทีพี่จอดได้โอเคเอาเลยนะแต่พี่ไม่จอดข้ามคืนนะเหมือนบางคันก็มาจอดข้ามคืน 3วัน
ก็คือเป็นตามกฎระเบียบ
ครับ
โอเค
บางคนมาจอด3วันนะไปมาวันศุกร์กลับบ้าน ไปยะลาโกลกวันอาทิตย์กลับมาตามมาถึงเอารถเราก็รถไกลวะ บางทีเราก็แจ้งตำรวจมาดูว่ามันจอด3วันแล้วพี่
โอเค แล้วเมื่อกี้การที่
พี่ครับช่วยพูดถึงประเด็นที่เขามองว่าเราเป็นมาเฟียสถานีรถไฟหาดใหญ่หน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมวิรัตนะครับ คำว่ามาเฟีย ขอแก้ข่าวนะครับ คำว่ามาเฟียของพวกผมนี่คือมันคืออะไร พวกผมไม่ได้ไปเก็บเงิน ส่งสวยพวกผมไม่ได้ไปข่มขู่ผู้โดยสารผู้โดยสารที่จะไปกับพวกผมหนึ่ง ต้องตกลงกันก่อนบางคนตกลงกันแล้ว สมมุติว่าจากสถานีรถไฟไปบขส.บางทีก็คนหนึ่งมั่งสองคนมั่ง50มั่ง100หนึ่งมั่งแต่พอจ่ายเงินเสร็จก็ต้องไปร้องเรียนว่าพวกผมเก็บราคาเกินทั้งที่พวกผมตกลงกันแล้วว่า ราคานี้แบบนี้แต่ค่าโดยสารในหาดใหญ่จริงๆก็คือ20 บาท ตลอดสาย แต่บางครั้งมา1คน2คน พวกผมก็ต้องคุยราคาก่อน แต่จะให้รถตุ๊กๆทุกคัน เป็นคนดีผมว่าไม่ใช่มันก็มีมั่งที่ว่าร้ายที่ว่าลักไก่มันมีครับไม่ว่าที่ไหนมีเหมือนกันหมด ผมขอแก้ข่าวคำว่ามาเฟียนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่คำว่ามาเฟีย ทุกอย่างตกลงกับผู้โดยสารก่อนทุกคน เวลาเราคุยกับผู้โดยสาร แต่เวลาเขาจ่ายแล้วเขาไปร้องเรียนนี่แหละข่าวบางอย่างที่ลงมาหาพวกผมมันไม่ถูกต้อง
แล้วถ้าเกิดว่ากรณีการเก็บค่าโดยสารเกินจริงนี่มีมาตรการ ปรับอยู่แล้วใช่ไหม
ครับมีเรื่องเก็บเงินค่าโดยสารเกินราคา ให้ท่าน จำหมายเลขรถไว้เลยครับแจ้งขนส่งเลยครับ ไม่ว่ามอเตอร์ไซค์ไม่ว่ารถตุ๊กๆรถรับจ้างคุณจำเบอร์ไว้แล้วแจ้งขนส่งจังหวัด เขามีมาตรการเขามีสหกรณ์รองรับอยู่แจ้งเลยครับคุณแจ้งเลยใครเก็บเท่าไหร่คุณจดเวลาไหนคุณจดมาให้หมดเลย ขนส่งเขาจะจัดการเองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะจัดการเองครับ
อันนี้เราก็ไม่เห็นด้วยใช่ไหม
ไม่เห็นด้วยครับไม่เห็นด้วยที่ว่าเขาจะไปเก็บเกินราคานี้ไม่เห็นด้วยนะครับ